มีเดอร์สองพันยี่สิบหกฟอร์ดอีวีพิกอัพเอเบิลสเตปอินทูเดอะฟิวเจอร์ออฟอิเล็กทริกทรัคฟอร์ดคอนติเนียลอิตเลกาซี่ออฟพาวเวอร์ฟูลเวิร์คอสไบเอเล็กทรี่พีอินเดอะพิกอัพเซกเมนต์วิดเอสมาร์ทเบลเดอร์ออฟอินโนเวชันมัตเซิลและพร็อพติคอลิตี้ดีสอีวีพิกอัพอีสบิวออนฟอร์ดเน็ตเจเนเรชันอิเล็กทริกแพลตฟอร์มออฟเฟอริงเอมิกซ์ออฟรักเจดดูราบิลิตี้แอนด์คัตติ้งเอทเทกแบทแอพพิเอลทูบอททรานดิชแนลทรัคเลเว The Hood, o r r a t e r Under the Body, U5 Adual Motor All Wheel Drive System ได้ t d e l i v e r up to 580 horsepower and allow of power. ไ a ้ t i า of power mean instant acceleration and confident towing capability with a maximum towing capacity nearing 10000 pound. w e t h e r U hauling gear for work or towing a trailer for the weekend. This truck is m o r e a n capable. แบตเตอรี่เพอร์ฟอร์แมนซ์อีพันนัทเทอร์แอริเอเวอร์เดอร์2026 EV Pickup Team มันอุปกรณ์ด้วยเอไฮแคปซิตี้ลิเธียมไอออนแบตเตอรี่แพคแบ็กออฟเฟอร์และอิสติมัสเต็ดเรนออฟอัพทู400มิลลิออนเอฟูลชาร์จฟาชชาร์จิ่งคาปาบิลิตี้เอนสุริสส์คุณสามารถเก็บประมาณ80%ของเติร์ชาร์คแบ็กในจักร35นาทีด้วยเอไฮสปีดชาร์จเจอร์ ฟอร์ดอินเทลลิเจนต์พาวเวอร์แมネจเมนต์อัลส์โอเพติมายอินเออร์จียูสเอชดูริงโบดซิตี้ไลน์แอนไฮเวย์ครูซซิงเดอะเอ็กเทียร์ดีไซน์เบลนคลาสสิกฟอร์ดทรัคโทเนสวิดฟูโตลิสติกคิวอิดแฮสเอคอมแมนดิ้งพรีเซนต์วิดเอไฮสแตรนกอลูมิเนียมอลลอยด์บอดดี้แอนเซ็กเนเจอร์ซีแคลมเลดเฮดไลน์ได้สเตรทอะครอสเดอะฟรอนเดอะคลอสออฟฟิวแอนด์สลีดอะโรดินามิกไลท์เฮลอินพรอฟเอฟฟิเชนซี่วิดเอาคอมเพลมิซิ่งเดอะโบลูครับแอนด์เฮอร์เทียสเล เดอร์พ like ิกาเบดอินคลูฟอสเลทส์ฮิโนวิชันไลท์บิลล์อินพาวเวอร์เอเลด์ล็อกเอเบิลสตอร์เรดแอนด์เอพาวเวอร์เทลเกดวิดแฮนด์ฟรีโอเปอเรชันอินไซด์เดอร์เคบินอีสเอมิกซ์ของยูทิลิตี้แอนด์ลักเทอรี่ยูเกตเอมดสิบสิบห้าจุดห้าอินเบอร์ติกล์ทัสสกรีนรันนิ่งเดอร์เลทส์ซิงอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มวิดโอเวอร์เดอร์แอร์อัปเดตคาปาบิลิตี้ ดิจิตอลอินสต루เมนต์คลัสเตอร์อีสคริสตี้แอนด์คัสตอมิซ์ซับเบิร์นกิฟวิ่งไบรเวอร์เรียลไทม์อินโฟเรชัน about ประสิทธิภาพนีเวกชันแอนด์เวหิคเกอร์เฮลล์พรีเมียมแมตติเรียลเพลนตี้ออฟสตอร์เรจสเปซแอนด์เออร์โกนอมิกซีดติ้งเมกลองไบรท์ออร์จ็อบไซเวย์มอลคอมฟอร์ทเบิร์นแอนด์โบรดัตทีฟวันออฟเดอะยูนิคเซนดิ่งพอยต์ออฟเดอะ2026ฟอร์ดเอวีพิกอัพอีซิตโปรพาวเวอร์ออนบอร์ดซิสเต็ม อีดเอเซนเชียลี่เทิร์นยูทรับอินทูเอมอบิลเจเนเรเตอร์ออฟเฟอริงอัพทูเก้าจุดหกกิโลวัตต์ออฟเอ็กพอร์ตเทเบิลพาวเวอร์อีนัฟทูรันทูแอพพลายแอนส์หรืออีเวนเอสมอลเฮาส์ดูริงแอนด์เอเวดอีดเป็นเกมแทนเจอร์สำหรับคอนแทคเตอร์แคมเปอร์และเอมเมอร์เจนซี่ย์ยูสอนาเธอร์สแตนด์เดิลฟีเจอร์อีดบลูครูสสองจุดศูนย์ปอดแสแคนฟรีไลฟ์วิงซิสเต็มสำหรับไฮเวย์ทราเวล g r i t Muse s Advanced Sensor and Mapping to Unload the Driver to Cruise without constantly gripping the wheel, Enhancing Comfort on Long Trips. Additionaly, the, the Truck Support Vehicle to Grid Technology, Allowing Energy Store d in the Battery to be sent back to the Grid during peak demand time. Customization is key, and Ford offers multiple trim and configuration to suit various needs. จากเดอร์เบสิกเวิร์กเรดดี้โมเดลถึงเดอร์ฟูลลีโหลดเด็ดลักชัวรี่วารีนบูยเออร์แคนทูสแคปไซด์เบดเลงแอนเทคแพ็กเกจส์แอคคอร์ดิงถึงเดอร์ไลฟ์สไตล์แอนบัจเจตแทส์อีเวนต์แอนออฟโรดแพ็กเกจเด็ดแอสบีไฟเออร์ทายอัพเกรดซูสเพนชั่นแอนสกีดเพลทโฟลเดอร์สฮูลิฟเวนเจอริงออฟเดอร์บีเทนพาดวิดคุมเพอร์ติทีพรายซิงกับเวิร์มเมนอีวีอินเซนティブแอนฟอร์สกรอวิ่งเน็ตเวิร์กออฟชาร์จิ่งโซลูชัน The 2026 EV Pickup Stand as a Strong Contender in the Electric Truck Market. It offers the trust of a proven brand, the power of new technology, and the flexibility to meet diverse driving demand. Whether y o u making a trip to electric for environmental r e a s o n cost-saving, or pure driving pleasure, this pickup offers a solid, exciting entry point.